น้อย 3 ปี กับคู่ครองนะคู่ครองคนเดียวนะครับ แล้วก็หรือว่าอยู่ 5 ปีถ้าอยู่ไม่ได้อยู่กับใครนะหมายถึงว่าอยู่ด้วยตัวคนเดียวถ้าเกิดสามีเสียชีวิตว่าหลัง 3 ปีสามีเสียชีวิตแล้วก็อยู่ 5 ปีนะและสำคัญที่สุดคือว่าต้องสอบ RTV นะครับ RTV ต้องสอบภาษาเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็ inburgering นะครับต้องสอบให้ได้ RTV ถึงจะมีการยื่นเรื่องขอได้นะครับ แล้วกฎหมายที่นี่บอกว่าจะต้องสละสัญชาติเก่า อย่าเพิ่งกลัวนะครับ สละสัญชาติเก่านะฮะจะเป็นยังไงนั้นเราจะมีการต่อนะครับ We hebben namelijk de minister Kauselen wil namelijk even nog met de Thaise mensen hier praten. Nou, ik zal bij deze de IND nou, bedanken voor jullie inzet en voor een prachtig verhaal. De tijd is wel te kort, maar